แทบจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนเลยนะ คือโรงพยาบาลดีมาก โรงพยาบาลใหม่มาก วันนี้ครบ 9 เดือนแล้วพกอลินมาแก้หิวค่ะ ความติดไฟแดงนี้ ว่าจะมารีวิวการฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลรัฐบาล ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานนะคะ ที่เห็นคือตึกของโรงพยาบาลนะคะ อาคาร 20 ชั้นค่ะ ส่วนด้านซ้ายที่เห็นก็คืออาคารจอดรถนะคะ จอดได้ฟรีค่ะแผนกสูติอยู่ชั้น 8 ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวไปได้เลย ตอนนี้กำลังรอตรวจนะคะ ตรวจเสร็จถ้าไม่มียาชำระเงินที่ชั้นเดียวกันได้เลย ถ้ามียาลงไปชั้น 2 นะคะ กลับมาแล้วสำหรับโรงพยาบาลชลประทานที่แม่เลือกฝากครรภ์นะคะ เพราะว่าตอนท้องสองเนี่ยคุณแม่อายุ 37 แล้วนะคะ เลยกลัวถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จะบานปลายเนาะคุณหมอที่ดูแลคุณแม่ก็จะเป็นอาจารย์หมอด้วย เพราะฉะนั้นทำให้เราอุ่นใจแล้วก็มั่นใจในระดับหนึ่งเลยค่ะสำหรับแม่ๆที่อยากมาฝากครรภ์ที่ชลประทานก็มีทั้งในเวลาแล้วก็นอกเวลานะคะ หลังบ่าย 3นะคะ เพิ่มเงินอีก 300 บาทนะคะ คุณแม่ท่านไหนมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบนะคะ